สวัสดีครับผมหนุ่ยรถใหญ่ครับฝ่ายขายรถบรรทุกขนาดกลางขนาดใหญ่บริษัทอีซูซุอันดามันเซลสาขากระบี่ นะครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้ผมก็จะพามาชมรถบรรทุกรุ่น เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ เป็นแบบเฟืองเร็ว นะครับซึ่งคันนี้นะฮะเป็นรถบรรทุกเศษยางก็ดัมมีขนาดรั้ว ห้าเส้น นะครับแต่ว่าเดี๋ยวอธิบายก่อนสเปคนะครับออปชั่นยังไงนะฮะคันนี้ นะครับ ตกแต่งด้วยหมวกครอบนะครับลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับแล้วก็แรบสีฟ้า นะ กระจกมองข้างซ้ายขวาก็จะมีครอบโครเมียมนะครับ เพิ่มความสวยให้กับตัวรถเดิมๆก็จะเป็นแบบสีดำนะฮะอันนี้ลูกค้าสั่งแต่งเพิ่ม คิ้วกันศาสตร์นะครับซ้ายขวาโครเมียมนะครับแล้วก็จะมีแก้ม นะครับแก้มซ้ายขวา นะครับโครเมียมเช่นเดียวกันรวมไปถึงกระจังหน้าแบบโครเมียม นะครับเรียกได้ว่าเปลี่ยนลุคไปจากเดิม นะครับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถอีกด้วยนะครับโลโก้อีซูซุ นะครับแล้วก็ เอฟ อาร์ Forward นะครับอันนี้ก็โลโก้ของผมนะฮะ ขายเองนะครับวันนี้ นะครับแล้วก็มี เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ แรงม้าคันนี้เป็นเฟืองเร็ว นะครับปกติดูภายนอกนะครับแค่เพียงสติ๊กเกอร์อย่างเดียวนะครับเพราะถ้าเป็นเฟืองช้าจะเขียนว่า Max Torque นะครับใต้โลโก้ Forward นะครับหรือใกล้ๆกับโลโก้ของ อีซูซุ เนี่ยก็จะมีมาให้นะครับ ตกแต่งแก้มซ้ายขวา ครอบโครเมียมนะครับกระจังหน้าโครเมียมแล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านล่างกับใต้บันได นะครับตัวนี้ ฟิล์มนะครับเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คาดบน นะครับ สวยเลยทีเดียว นะครับส่วนตัวดัมนะครับเรามามองข้างของตัวดัมบ้าง คันนี้เป็นยี่ห้อของ สามมิตรนะครับซึ่งตอนนี้มีการรับประกันอยู่ที่สามปี นะครับรับประกันสามปีโดยสามมิตรนะครับรั้วห้าเส้น นะครับความสูงของตัวดัมก็อยู่ประมาณ จากพื้นดัมนะครับปกติเนี่ยถ้ารั้วสี่ก็เมตรยี่นะครับตัวนี้เพิ่มมาน่าจะประมาณสักสี่สิบเซนอยู่ประมาณเมตรหกสิบ นะครับซึ่งความสูงจากพื้นถึงรั้วห้าเนี่ย นะครับก็ หรือว่ารั้วหกสูงสุดก็ไม่ควรถึงสามเมตรนะครับตามมาตรฐานของกฎหมายนะครับ ก็ชมด้านข้างนะครับแลบสีฟ้าทั้งหมวกรอบนะครับ คิ้วกันศาสตร์แล้วก็ตัวถังนี้ก็แลบเป็นสีฟ้า นะครับ น็อตล้อนะครับตัวนี้เป็น หกตัวนะครับขนาดยาง ก็อยู่ที่ แปดจุดสองห้า นะครับยางเดิมๆติดรถคันนี้เป็นความยาวช่วงสั้น นะครับแล้วก็จะมีการกระแทกถังน้ำมัน น้ำมันเนี่ยถังน้ำมันมีขนาดหนึ่งร้อยลิตร นะครับ เพลาหลังรับน้ำหนักได้เจ็ดตันเจ็ด นะครับส่วนตัวถังนะฮะให้ดูเพิ่มอีกนิดนึงใกล้ๆเลยก็คือจะใส่ตะแกรงลงสีมา ข้อดีของตะแกรงลงสีตัวนี้นะครับเวลาเราติดตั้งออกจากศูนย์เนี่ยสามารถลงเล่มทะเบียนได้ นะครับเพราะตอนที่จดทะเบียนเนี่ยเขาจะบอกว่าพร้อมกับตัวตะแกรงลงสีที่เป็นรูนะครับ อย่าติดแผ่นทึบนะครับลงเล่มไม่ได้ นะครับ ฝาท้าย ตัวนี้เป็นแบบเหมือนกับสองตอนครับ โลห้า โลห้าตอนนี้ยกถอดได้นะครับมีน็อตล้อนะครับมีน็อตมีน็อตไม่ใช่น็อตล้อมีน็อต นะครับยึดจุดซ้ายขวานะครับเราสามารถคลายน็อตแล้วก็ยกรั้วออกนี้ได้แบ่งเป็นสามกับสองนะครับ ถอดได้นะครับส่วนฝาท้ายเนี่ยตัวนี้ท่อนล่างนะครับครึ่งล่างที่เป็นแผ่นทึบเนี่ยเปิดจากบนลงล่างก็ได้นะครับแต่โดยปกติถ้าลูกค้าใช้งานเนี่ยเราสามารถ เวลายกเทนะครับ ยกเทเนี่ยก็ เปิดจาก ล่างขึ้นบนได้ แบบปกติ นะครับแล้วก็คันนี้เนื่องจากว่าเป็นรถวิ่งเศษยางนะครับลูกค้าจึงเลือกที่จะเป็นเฟืองเร็วเฟืองช้าเฟืองเร็วดูตรงไหนเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติม นะครับอ่าแล้วก็ตัวที่ด้านท้ายเนี่ยนะครับก็จะติดรางน้ำยางด้วย พอน้ำยางออกจาก ฝาท้ายนะครับก็จะไหล ลงด้านท้ายรถนะครับเป็นรางรถ เป็นเขาเรียกรางน้ำยางนะครับลงตามท่อแล้วก็ไปถึงถังเก็บน้ำยาง นะครับก็จะมีวาล์วเปิดปิดจากด้านบนแล้วก็ด้านล่าง นะครับส่วนชุดไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเดี๋ยวมาดูภาพเต็มๆของด้านฝาท้ายกันดูบ้าง นะครับ เอฟ อาร์ สองร้อยสิบแรงม้าช่วงสั้นสี่เมตรเป็นแบบเฟืองเร็ว นะครับด้านซ้ายแล้วมาดูด้านขวากันบ้างนะครับ นะซุ้มล้อ เป็นเหล็ก แบตเตอรี่สองลูกนะครับระบบเบรกเป็นแบบ Air Over Hydraulic นะครับหรือว่าเบรกแบบจิฟฟี่นั่นเอง นะครับพร้อมกับอุปกรณ์ดักจับความชื้น ตัวนี้ก็เป็นกระปุกสีขาวๆนั่นคือเป็นน้ำมันเบรก นะครับ อ่า ทีนี้ลองมาดูภายในกันบ้างนะครับ กับ เอฟ อาร์ สองร้อยสิบแรงม้าคันนี้สเปคบรรทุกเศษยาง นะครับ เปิดดูข้างในนะครับ ฝั่งผู้โดยสารบ้าง นะตอนนี้ก็เป็นล็อกล็อก ล็อกคอล็อกหัว นะครับแล้วก็มีน้ำมันพวงมาลัย power นะครับกับน้ำยาหล่อเย็นในกระปุกตรงนี้ด้วยนะครับตอนนี้ช่างก็ เติมมาให้เรียบร้อยนะครับอยู่ควรระหว่างขีดบนระหว่างขีดล่าง นะครับด้านในก็ตัวนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับซ้ายขวา นะครับทั้งซ้ายก็ขวาคือเป็นกระจกไฟฟ้าเลยนะครับแล้วก็ภายในเนี่ย นะครับดวงเฟืองช้าเฟืองเร็วดูตรงไหนผมจะดูง่ายๆ นะครับ คันนี้เป็นรุ่น เอฟ อาร์ เก้าสิบ เอช เอ็กซ์ เอฟ เอฟ ยู ตัว F นี่คือเฟืองเร็วนะครับ ถ้าเป็นตัว T พอถ้าเป็น ที ยู เนี่ยจะเป็นเฟืองช้า นะครับ เอฟ ยู เฟืองเร็วนะครับ fast นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นหมายเลขเครื่อง ซี เอช เค หนึ่ง ที ซี เอส นะครับแสดงว่าเป็นเครื่องแบบสองร้อยสิบแรงม้าแต่ถ้าเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบจะเป็น ที ซี เอ็น นะครับตัวนี้ก็หมายเลขเครื่องนะครับหมายเลขคัสซีรถ นะครับปกติอุปกรณ์ในรถก็จะมีรถใหม่ป้ายแดงนะครับก็จะมีบล็อกถอดล้อ นะครับแล้วก็มีตัวแม่แรงสำหรับยกข้างในนี้ก็อุปกรณ์ พวกไขควง นะครับค้อนเช็คลมยางประมาณนี้ นะครับเบาะนั่ง ทั้งซ้ายทั้งขวาก็เป็น หนังสังเคราะห์นะครับ พิเศษ นะครับอันนี้มาดูภายในบ้างเครื่องเสียงก็จะเป็นแบบ ซี ดี เอ็ม พี สาม พร้อมกับบลูทูธนะครับบลูทูธแล้วก็ ยู เอส บี นะครับช่องเสียบมาแล้ว นะครับแอร์ก็ปรับได้หลายทิศทาง นะครับไม่มีเบาะแคปนะครับ เอฟ อาร์ นะฮะหลายท่านจะถามว่ามีเบาะแคปหรือเปล่า นะฮะตัวนี้จะไม่มีเบาะแคปนะครับ แต่ว่าเบาะตัวนี้ สามารถยกมาเป็นพนักพิงได้นี่เลย นะครับยกขึ้นมาได้เป็นพนักพิงนะครับเกียร์ นะครับ เป็นแบบ หกเกียร์เดินหน้านะครับ เอ็ม แซด ดับเบิลยู หก พี นะครับเป็น เกียร์ของ เอส พี เอ็ม นะครับหรือว่าสิบล้อเพลาเดียวของอีซูซุในรุ่นสองร้อยสี่สิบแรงม้า นะครับเป็นเกียร์รุ่นเดียวกันนะครับซึ่งเป็น แบบออกแบบเสื้อเกียร์ให้มีน้ำหนักเบานะครับเป็นแบบอลูมิเนียมช่วยระบายความร้อนได้ดีนะครับแล้วก็แข็งแรงทนทานอีกด้วย นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์แบบ overdrive ในตำแหน่งเกียร์ที่หกนะครับ ตำแหน่งเกียร์ที่หกอันนี้ติดอะไรเอานี้ติดฟิล์ม นะครับในตำแหน่งเกียร์หกแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น อ่าเวลาเราขับเกียร์นะครับก็ run เกียร์ปกติครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับแต่ถ้าลงเกียร์ลงนะครับ เราจะ อ่าเหมือนกับว่าเราชะลอที่จะติดไฟแดงนะครับก็หก ห้า สี่ สาม สองได้ แต่ระหว่างสองไปหนึ่งเนี่ยจะต้องทำการจอดรถก่อนนะครับเพื่อการ save เกียร์เป็นแบบ synchromesh นั่นเองนะครับภาษาอังกฤษนิดนึง นะครับตัวนี้ก็เรือนไมล์นะครับ เอฟ อาร์ สองร้อยสิบพวงมาลัยก็จะมีถุงลมด้านผู้โดยสาร นะครับตัวทีผู้โดยสารไม่มีถุงลมเออมีเฉพาะ ด้านคนขับนะครับลูกเดียว นะครับโอเคสำหรับท่านใด นะครับสนใจรถบรรทุกก็ สอบถามกันเข้ามาได้ นะครับที่ผมหน่วยฝ่ายขายรถใหญ่นะครับอีซูซุอันดามันเซล สาขากระบี่นะครับ ศูนย์หกสอง เก้าเจ็ดแปด สองแปดเจ็ดสาม โอเคนะครับ หรือว่าดูในนี้ก็ได้นะครับ ในช่อง YouTube ขอบคุณทุกท่านที่ทำการติดตามนะครับ ส่วนราคารถนะฮะ ส่วนราคารถก็อยู่ประมาณล้านห้าแสนกว่าบาทนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้ราคาก็จะเปลี่ยนแปลงตามตัวถังของรถที่ใช้ใช้งานนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ